สบายดีสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของปีแล้วเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของปีแล้วก็อ่าส่งท้ายปีเก่าเนาะต้อนรับปีใหม่เด้อสบายดีเบิดทุกคนเนาะ โดยสาวนุชก็ขออวยพรให้ทุกคนเนาะโชคดีปีใหม่เนาะอ่าแล้วก็ เดินทางปลอดภัยเด้อถ้าไผสิกลับบ้านเนาะไปหาพ่อหาแม่หาปู่หาย่าเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ อ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของปีเนาะเชื่อว่าหลายๆคนก็คือสิได้หยุดเวียกหยุดงานเนาะได้เดินทางเมือบ้านเมือเรือนเนาะขอให้โชคดีเด้อเดินทางโชคดีเนาะคือสิเป็น อ่าต้อนรับปีใหม่อยู่บ้านเกิดเนาะทุกคนแต่ว่าปีนี้สาวนุชก็ยังบ่ทันได้เมือจักเทื่อเนาะ เมือเมือลาวแต่ว่าปีปีหน้านี่แหละปีใหม่นี่แหละต้องเมือให้ได้เนาะทุกคน โดยมื้อนี้เนาะสาวนุชก็ยังอยู่สวนเข้ามาสวนเนาะรดต้นไม้แล้วก็อีกพักหนึ่งเนาะก็สิไปอั่น ไปเฮือนพี่ออบเนาะทุกคนเขาเจ้ามีมีนิมนต์พระมาเฮ็ดบุญเนาะทุกคนเฮ็ดบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะเพิ่นเอ่อ เพิ่นนิมนต์พระมาอยู่เฮือนเนาะ แล้วก็สิไป สิพาพี่น้องไปเอาบุญเด้อเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อากาศดีอากาศเย็นเนาะมื้อนี้อากาศเย็นคักอยู่อุดรเด้อ เดี๋ยวสาวนุชก็สิไปแต่งตัวก่อนเนาะสิออกไป อ่าออกไปเฮือน ที่เฮือนพี่ออฟเนาะเออเฮือนน้องเนเน่อ่า นี่มื้อนี้สาวนุชเข้าสวนเนาะทุกคนมักทั่ว มักทั่วเป็นแล้วเนาะทุกคนนี่ เอาไปผัดได้แล้วนี่ทุกคนเนาะ มักทั่วอยู่สวนสาวนุชเนาะที่ปลูกไว้คิดว่าสิบ่เป็นมากแล้วเด้นี่นานเป็นคัก นี่เนาะอันนี้พวมเป็นดอกเป็นหมากน้อยๆเนาะพอดีเลยปีใหม่นี่เนาะเป็นกินพอดีเนาะ มักทั่วแปบบ้านซุมเจ้าเอิ้นทั่วหยังนี่ เนาะ มักทั่วแปบเนาะที่สาวนุชปลูกไว้อยู่ในสวน นี่พวมเป็นหมาก ความเป็นหมากเนาะ เดี๋ยวสาวนุชก็สิเด็ด เด็ดเอาไปผัดเนาะผัดใส่หมู เหลือไปลวกกับแจ่วค่ะแซ่บเลยนี่กับป่นเนาะทุกคน
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันเต สีเลนะโภคะสัมปันนา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
โดยมื้อนี้เนาะพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาบุญนำกันเด้ออยู่ที่บ้านพี่ออบเนาะบ้านเก่าน้อย บ้านพี่ออบพี่เบลเนาะบ้านน้องเนเน่อ่าซึ่งมื้อนี้ก็เฮ็ดบุญเนาะ อ่านิมนต์พระมา อยู่เฮือนเนาะเฮ็ดแล้วแล้วตอนนี้ก็พากันกินข้าวเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ก็ให้ไปโลดกินไม่กินก็แล้วแต่
มันวิ่งใส่เลยอะ อยู่ข้างใน
ยังไง
นอนมันนอนเล่น
หัวมันหายแล้วเนาะ หัวขน
ขนขึ้นแล้ว
เริ่มขึ้นแล้ว มาวันนั้นหัวเป็นไรวะ
<laughs>
หัวด่าง
หัวด่าง
เออดัง
หนัง หัวด่าง ไปเมื่อกี้เออขนเริ่มขึ้นแล้ว
ชาบูชาบูชาบูชานม ชาบู ชานม ชาลอตก็ตื่นแล้วล่ะชาลอตอ่ะ ชานมชานม โอ้โหมีเสื้อใส่ทุกตัวเลย อยากออกเที่ยวอะดิ ชานมชานมชานมเต้าหู้ พี่เต้าหู้อยู่บ้านนู่นน่ะ ชานม
บัวคิดถึงเหรอ ชานมเป็นไงชานมอ่ะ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  ชาบัวชาบัว
มันจำเสียงได้อ่ะ
ชานมอ่ะเออจำเสียง
อืม จำเสียงเราได้
จำเสียงได้ สลัดได้ไหนดูหน้าผากโอ้ขึ้นแล้วเว้ย ผมขึ้นแล้ว
ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแล้วเนาะก็สิกลับแล้วจ้าทุกคนเนาะไปบ้านย่าแดงต่อกันเด้อ โดยตอนนี้เนาะอ่าสาวนุชก็มาอยู่บ้าน ย่าแดงเนาะเพิ่นเอิ้นมากินข้าวเนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็มากินข้าวกับเพิ่นขอขอบใจเพิ่นเด้อที่ยังบ่ลืมลูกเนาะยังเอิ้นหาเนาะให้มาหา ในมื้อ อ่า สุดท้ายของปีว่าซั่นซะเนาะมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับแม่ๆหลายๆคนเนาะมื้อนี้ก็ม่วนหลาย นี่เนาะหลังจากกินข้าวแล้วก็พากันฮ้องเพลงเต้นเฮฮาสนุกสนานเนาะ แม่ๆก็อารมณ์ดีหลาย เพิ่นน่ะอ่าย่าแดงเนาะเพิ่นให้ไปเต้นนำนุชก็เต้นบ่เป็นทุกคนอย่าหัวเราะกันเด้อมื้อนี้เนาะแม่เพิ่นก็อ่าม่วนหลายเนาะเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดอ่าจุ่มปลาเนาะต้มปลากินแล้วก็มีเผาปลาเนาะ อ่าพันผักจั่งซี้น่ะเออหลังจากกินข้าวแล้วเนาะเพิ่นก็ตามอารมณ์เพิ่นเนาะเอออ่าม่วนหลายเพิ่นก็มีการเต้น ฮ้องเพลงเต้นนำกันมาม่วนนำกันเนาะม่วนซื่นพู้นย่าแดงกับพ่อไซเนาะนี่เพิ่นก็เต้น เปิดเพลงเต้นเนาะม่วนม่วนว่าซั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ล่ะว่าซั่นเพิ่นก็พานุชเต้นเนาะ ให้ม่วนให้ซื่นว่าซั่นมื้อนี้ อ่าอยู่หมดคืนหั้นแหละว่าซั่นเพิ่นว่า
ในกะไปน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมากินฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องแม่เก่าน้องไม่ได้น้อยใจโลกเอียงซ้ายน้องสิขอเอียงซ้าย ยันแต่ตัวน้องมีงามคือเมเก่าของอายนะ ในกะไปน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคือนอดเมเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดี
ชอบช้ำเพราะคำคนอกทนพอโบ
กับอาย ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย มักหัวใจยังบ่มีไป สู่
จะขอ ก็ดีขอ ลอย
ราคา ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
จิ้มแล้วบอกจิ้ม
เอาโทษน้ำยัง
ได้ยังบอก
โดยสำหรับคลิปนี้เนาะสาวนุชก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดีปีใหม่เนาะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีในปีใหม่เนาะมีเงินมีทองใช้ได้หลายมีความสุขได้หลายเด้อสบายดีและสวัสดีค่ะทุกคน